มาแล้ว
ปลาจีน
ปลาจีนเนี่ยนี่
ปลาจีนปลาจีนปลาจีนขึ้นบนเรื่องนี้ปลาจีน
ปลาจีน มันขึ้นผิวน้ำ
ปลาไทยกับขาวนี่
โอ้ไทยครับ รู้พันไหน กรุงเลย
เราใส่เราจะเดี๋ยวดอกใส่ผมอ่ะเดี๋ยวคำคมไปคมบนบน เออนะไป โอเค
มาเลยอ่ะ
คนถ่ายรูปก็ถ่ายเอาผมเลย
คนบ่อัดเยอะไทยหยัง
เดี๋ยวได้ลงไปนู่น
เลยต่อยังนี่เลยเลยหรือ
<laughs>
เลยแล้วมันเลยมันแล้วครับ
ว่านี่
ปืดปืดมาทางนี้มาทางนี้
มาเลยมา มามามา
มันเกาะอันนั้นได้เว้ยมันเกาะใต้ท้องมันนั่นน่ะมันขวางมาก
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ปืด ปืด มันจะมาหาหมูมันนี่แหละเอ้า มาแล้วมาแล้ว อู้เดี๋ยวเห็น
โอ้สวาย
จีนเป็น
โอ้ปลาสวายอีกอะ
ฮะ
สวายสวาย
สวายอีกอะ
สวายสวาย
สวายจำเก่าแล้วนี่
จีนจีนเนาะขึ้นผิวน้ำเนาะ
สวายสวาย
สวาย
จีนสบายนะเนาะ
จีน จีนจีนจีน
ปลาจีนปลาจีนปลาจีน
จีนไง
ปลาเก๋าดิ
ปลาเก่า
ปลาเก่า
ปลาเจ๊กปลาเจ๊ก
สมัย
โอ้
โอ้
ยงยงยงลงน้ำไปดิลงน้ำไปดิลงน้ำไปดิยงมาฝากยงมาฝากเนี่ยฝากเนี่ยฝากเนี่ย ลงขามาฝากขาฝากนี่แหละ ยง
สมัย7-8 ปีแล้ว
ว่ามันกระโดด
เร็ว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 คนพันพัน
อ๋อดูนี่นะเนี่ย เอาอย่า
เอางั้นเอางั้นเอางั้นเอาจีมาให้เอามาให้ เอาไปเลยสองตัว ยงมาทั้งไงยงขามาเออทั้งไงโอเค
ก็สองตัวละ
อ่ะ
มัน
เอา
ยอมละยอมละ
เกาะเลยมันเกาะกลางเนาะเกาะขีดเกาะท้องปากมันก็เลย
ยอมเขา เอาเลย
หักกันเลย
รับ
โอ้
ไข่ด้วย
ท้องเลย
ไอเต็มท้องเลย
เอาฝาผมมาจ้า
โอ้ยได้สามตัวแล้วนะ
สวายผมมาจ้า แล้วเกี่ยงสวายก่อน
ไอ้ตั๊กสุดสบายจริง
เอากัดเอ็นเลยกัดเอ็นไปเจ็ดฟุตนั่นคันเอากัดเลยกัดตรงนั้นเลย
เอ๊ะ ของไทยนะ
ฟุตเท่าไหร่ก็ได้ฟุตเอ็นเข้าไป
ก็เก็บไว้ให้เขาดาเดิมไม่ใช่
เอ็นเลยฟุตเอ็นเลย สองเลยเลย
เออ
โอ้ย
เอา
อุ้ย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 
ปล่อยปลาก่อนเอาไปได้
ไม่
อยู่ไหนกันเด็กครับ
โอ้โห มีการดู
โอ้ย
โอ้
โอ้เลย
เออ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เนี่ยมีแต่รุ่นนี่แหละเนี่ย โว้ย
โอ้ยอยู่ครับ
ว่า
30กว่าเลย
30
30ถึงเยอะ
30 27 28
ไม่ตรงนี้แหละโอ้
โอ้ดูปากอะไร
โอ้
นี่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 
ลุงย่ำ หลักสามเลยเนี่ย
ไข่เต็มทองรักสามแล้วนะครับเนี่ย
ไปแล้ว
เอาเชือกขายาวมา บ่เชือกตัวยาวนู่นอันจิลาม
โอ้เยี่ยมซ้ำกูเลยวะ
ใครไม่รู้
30บรรลุเนาะ
ตกปลาเกียน
ไปเจียนไปเจียน
30 กว่าโลประมาณ30
ประมาณ 30 กว่านี่ละ
ไข่เต็มเลย
มันขึ้นผิวหน้ามันเนาะ
ตัวนี้นะตัวแลนหนีมูว่างหันนะ
โอ้ยถ้าปลาสวายมันเข่าต่อขึ้นแล้วหัน
โอ้สบายเอาขึ้นไปแล้ว เทคออก
แหมตะกอนนี่อยู่เฉยนะ
เอามาเปลี่ยนขึ้นมาได้